ครับ ผมสิพามาเบิ่งอีหยังบุนี่ เบิ่ง เบิ่ง มันแม่นอีหยังมันนี่ เด้อ สิว่ามันมดลูกก็บ่แม่น เพราะว่าขี้มันออกมานำแหม แต่ว่างัวตัวนี้มันสิเป็นปกติมันดอก แต่ว่าที่ผมเคยเห็นนะ คล้ายๆ ว่ามันดูนออกมาแหละ มันดันออกมาแหละ แต่ว่ามันบ่เคยเป็นแบบนี้จักเทื่อ แต่ว่าเทื่อนี้สิเป็นหนักว่ะ แต่เบิ่งเดี๋ยวผมพามันยืนขึ้นเบิ่งว่ามันเป็นแบบใด เฮ้ย ลุก ลุก เอ้า บ่หุบเข้าเลยตัวนี้ หุบเข้าอยู่ แต่ว่าก็ได้ย้าน แต่ว่า เฮ้ย หุบเข้าแล้วเว้ย ทำไม เข้าไปไหม เข้าไปแล้ว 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 โอ้ เข้าไปแล้ว ไปแล้ว เอาขึ้นเหรอ ปกติเหรอ เจ้าเอ้ย งัวตัวนี้มันเป็นแบบนี้ตัวนี้